เอาละฮะ ตรงกลางครับปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ใครชื่อจริงขึ้นต้นด้วยสอเสือยกมือครับ อ๋อไม่มีแล้ว สอเสือ
สอเสือ
สอเสือยกมือครับ ยกมือที่เหลือกลับครับสอเสืออยู่ฮะ มา มา ง่ายๆให้ไปเลือก เพื่อนแดนเซอร์ สองคน ไปเลือกพี่ๆศิลปินสามคนไปใครก็ได้ไปหยิบมาเลย ไปหยิบมาเลย
โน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 
มา
โนโน ไปต้องไปนั่งใครเขาเจ้าแล้ว
พี่ๆศิลปินด้วยนะครับได้ได้หมดเลย มา
โอ้ไรสุด ดู โนโน
อยู่นี่ครับอยู่นี่ฮะ ใช่ไหม มา หนึ่งสองสาม สี่ห้าโอเค ทีมงานจะนำทุกสามไอ้กี่ท่านนะหกท่าน ไปให้ไกลที่สุดจากตรงนี้ เรามีภารกิจให้ทำไปตามน้องแดเนียลเลยฮะ เอาแล้วเฮ้ยภารกิจอะไรทำไมมันดูยากๆจังเลย
ให้ถอดหัวนะ
อย่าให้รู้นะว่าไปคิดโชว์กันมาหกคนน่ะ <laughs> ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง มันเป็นภารกิจที่ทุกคนจะช่วยกันทำนะครับหลังจากนี้ ง่ายๆ
ดำนา
กิจกรรมนี้
ย้วนใหม่
ใช้ไมค์นะเพราะเดี๋ยวเขาได้ยินนะครับ ฝั่งนู้นได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะเต้า อ่ายังไม่ได้ยินแล้วค่ะ
กิจกรรมนี้ เรียกมันว่ากิจกรรมผู้นำเต้น เราจะต้องคัดคนหนึ่งคนเพื่อยืนนำเต้นกับเรา เราจะต้องคัดคนหนึ่งคน เราจะต้องคัดคนหนึ่งคนเพื่อยืนนำเต้นกับเรา คนที่นำเต้นท่าอะไรที่เหลือต้องเต้นท่าเดียวกัน เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆข้อแม้คืออะไร เมื่อเขาหกคนมายืนตรงนี้เขาต้องห้ามรู้ว่าใครคือผู้นำเต้นของเรา หนึ่งภารกิจคือปกป้องผู้นำของเราและทำตามท่าเต้นของผู้นำให้เป๊ะที่สุดผู้นำใส่ร้อยผู้ตามต้องใส่ร้อยยี่สิบเพื่อให้เขาไม่รู้ว่าใครเป็นผู้นำเต้น โอเคไหมขอผู้กล้าหนึ่งคนครับอย่าให้เขาเขาแอบดูไหมหนึ่งคนครับ เป็นพี่ๆศิลปินหรือว่า
ใช่เรื่องนี้เดาง่าย
เขาต้องเอาคนนิ่งๆ ไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้มดิ
โอเคนะครับ นะฮะ ถ้าเขาตอบถูก เราไม่สามารถทำภารกิจนี้ได้เขาตอบถูก แป้งวนทั้งวงปะให้ได้มากที่สุดในหน้าตัวเอง แต่ถ้าเขา ทำไม่สำเร็จหกคนนั้นจะโดนเราแป้งละเลงทั้งตัว อ่า โอเค นะครับอุ้ย จะมาอย่างนี้ที่ตกใจมาบอกกันก่อนสิเออเต้นอยู่ข้างๆทุกคนลุกขึ้นครับลุกขึ้นมา
ขออนุญาตได้เลย ลุกมันลุกยากขนาดนั้น
บอกทิศคือสายตาไม่ต้องมองผู้นำมากๆผู้นำดูดีๆถ้าเขายังมองอยู่เราไม่ต้องเปลี่ยนท่า ดนตรีมาครับ เต้นข้างๆ เต้นให้เหมือนกันเต้นผู้นำเต้นร้อยเราต้องเต้นร้อยยี่สิบเดี๋ยวมาเต้นตรงนี้เต้นข้างๆเออเต้นข้างๆเต้นเออไม่ต้องเปลี่ยนมากโอเคเต้นไป เต้นอ่า เออโอเค เปลี่ยนท่าไปเออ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  โอเค เขาพี่แม็กฮะเขาจะรู้เขาจะไม่รู้จริงๆใช่ไหมโอเคเฮ้ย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 โอเค ดนตรีหยุด โอเคนะครับภารกิจนี้ถ้าเขาเต้นแค่นี้รู้ใช่ไหมว่าทุกคนต้องเต้นแรงแค่ไหน นะครับที่จะไม่ให้หกคนนั้นรู้โอเคครับขอเชิญหกคนนั้นเลยฮะมาเลยครับ
โจ้มึงต้องเต้นแรงๆนะให้เขาตกใจ
เดี๋ยวเชิญเปิดกรงให้หกคนนั้นนะใครกระซิบเนี่ย มาเลยฮะเอามาเลย เขาเป็นไร
ตัวหลอกเหรอ
เขาเป็นไรฮะอ๋อไม่ได้เป็นไร
อันนี้ตัวหลอกเหรอ
ใช่ตัวหลอกเราต้องส่งตัวหลอกไปไงเพื่อหลอกตา สองคนนี้ต้องออกออกไปเต้น
เอเนจีมา ภารกิจหกคนคุณต้องตามหาผู้นำเต้นในที่ที่นี้ให้เจอ ถ้าคุณตามหาเจอ คุณจะไม่โดนแป้งทาหน้าแบบเละตุ้มเป๊ะ แต่ถ้าคุณหาเจอทั้งหมดนี้เขาจะทาแป้งให้คุณดู
ว้าวหายมาก
อ่า โอเคครับ เอาแล้วนะ ค่อยๆไปนะผู้นำจ๋า ค่อยๆเต้นนะจ๊ะผู้นำไม่ต้องเต้นเยอะเนาะผู้นำนะครับ
ถ้าต้องเต้น
นะใช่ไหมผู้นำนะฮะ
โจ้ต้องเต้น
ใช่ไหมครับผู้นำเอออย่าไปเต้นเยอะนะฮะดนตรีมาผู้นำอย่าเพิ่งเต้นนะถ้าบอกให้เต้นให้เต้นดนตรีมา ผู้นำค่อยๆไปผู้นำเอาแล้วใครคือผู้นำเต้นในที่นี้ ผู้นำเปลี่ยนท่าได้นะผู้น เอาแล้ว เจอยังเจอยัง ห้า สี่ สามสองหนึ่ง หยุด เอาละฮะ เอาละครับ ให้เลือกได้สามคน สามคนมา สามคนเอาแล้ว เอาแล้วฮะสามคนครับ เร็วเลือกอีกสองคนฮะ เลือกได้สามคน สามคน จากเลือกหกใช่ไหมเอาหกคนอ่ะ หกคน ใบครับพี่แม็ก การใบเหมือนการอยากแกล้งคนน่ะ
คำใบ้คือ ด
เออ ดำ
โอ้ยแล้วแล้วเขาก็ไปดำนากันมาผิวพรรณเขาก็เออต้องเป็นสี
ำอาจจะกางเกงดำก็ได้
มา มาฮะหกคนครับเลือกเลยฮะสิบวินาทีถ้าไม่เลือกเราจะตัดสินเลยสิบ
เออ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ให้อีกหนึ่งคำใบ้อีกหนึ่งคำใบ้มา
โอ้โห
ไม่มันก็รู้สิ ไม่ใช่ คำใบ้ต่อไปคือ สวย
ได้ยินข้างหลังบอกไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใครสวยเลยครูณัฐ
มา
ไม่มีใครสวยเลย
สิบ เก้า แปด
ดำและสวยดำและสวย
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลา เอาแล้วเอาแล้ว
ดำและสวย
แป๊บนึงนะครับ คนที่ออกมาให้ไปยืนข้างๆก่อนเดี๋ยวดนตรีมาถ้าผมบอกว่าผู้นำเต้นให้ก้าวเท้าออกมาหนึ่งก้าวค่อยออกมา กลับที่ก่อนครับกลับที่ที่ตรงไหนก็ได้ดนตรีมา เอาแล้ว เอาแล้วนะ ผู้นำเต้นจ๋า ผู้นำเต้นใครที่เป็นผู้นำเต้นเดินออกมาหนึ่งก้าว เฮ้ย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 ใครใครใคร ใครใครเย้ เฮ้ย เฮ้ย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  หมอครับหมอ หมอ แดนเซอร์เมายาบ้าครับ ไหนที่นี่ไม่มียาเสพติดไม่ใช่เหรอฮะ โหเปื้อนหมดเลยแม่คุณไป หกคนครับ คุณต้องปะแป้งแล้วฮะ
เออ
ปะแป้งฮะ อ่าเป็นแบบแป้งเย็นด้วย นะฮะอ่ะให้ปะกระเดงดีกว่าปะกระเดงปะกระเดงมา ปะกระเดงหรือว่าจะให้เอ่อ ให้เพื่อนปะนะคะ อ่ะ อ่ะพี่แม็กเขาน้องบอกให้พี่แม็กปะให้หน่อย ครับ เออ <laughs> มา เอาแล้วฮะ